มาจากไหนครับหลวงพี่
มาจากขอนแก่นซิตี้
อ๋อที่ว่าคุยกับผมนะเดี๋ยวเอาแมสออกเลยเอาแมสออกเลย
ที่
อันนี้อันนี้ผมผมผมไม่เอานะผมถวายคืนเลยนะอันนี้หลวงพี่ซื้อมาเหรอ
ก็บูชา
อ๋อของ
ทำบุญต่อ
อ๋อไม่เอาไม่เอาหลวงหลวงหลวงพี่เอาเอาหลวงพี่มารถอะไรมา
โดยสาร
มารถโดยสารด้วยแหมจริงๆไม่ต้องอะไรมาให้ผมนะ นะไม่ต้องอะไรมาให้ผมเลยผมไม่เอาเลยนะ อ่ะเก็บไว้ก่อนก็ได้ ฉันเช้ายังครับหลวงพี่เอาฉันแล้วเดี๋ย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 วฉันเทนที่นี่นะ
ใช่
ในขอนแก่นเหรอมีใครกลับมีใครอยู่แถวอีสานบ้างถามดิจะส่งให้หลวงพี่กลับด้วย จะได้ไม่ต้องนั่งรถโดยสารอันนี้เป็นลูกศิษย์มาด้วยกันเหรอ
ใช่
ผู้ติดตามหลวงพี่มาด้วยกันนะอ่านี่หลวงพี่ขอดูใบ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 นิดนึงใบใบสุทธิอ่ะ เพราะต้องดูว่าเป็นของจริงของปลอมอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าผมสร้างพระอีก นะ อ๋อนี่บัตรประชาชนเหรออ๋อเป็นพระนะ โอเคนะ ชื่อพระครูผาสุกอ๋อเป็นพระครูนะ อ่าโอเคเดี๋ยวขอไมค์ตัวหนึ่งให้หลวงพี่เขาออกการ โอ้ลายมือสวย เจ็บปวดแสบติดติดให้หลวงพี่เขาเลย
ตัวตรงนี้จะละเอียดกว่ามากเลย
อ่าได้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 นะ อาการที่เป็นวันธรรมดาจะมีอาการเจ็บปวดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อาการบางวันอาการบางวันจะมีอาการไม่เหมือนกัน
ขออนุญาตครับ
อ๋อตามคลิปที่ผมเห็นเลยนะที่ส่งมานะที่ว่าไปรักษามาหลายที่นะ
ใช่ที่ที่เคยส่ง ใช่
เออไม่ยอมออกเนาะ
ใช่
จะมีอาการขึ้นมาพร้อมกันทุกอาการทรมานมาก พระครูผาสุกอ่ะที่ให้ให้ให้เขาดูก็ได้ให้นักข่าวให้เขาดูเดี๋ยวเขาจะดูไอ้นี่ ใบ คิวแรก อายุห้าสองนักบวช อ่าอันนี้อันนี้ใบแบบฟอร์มมาให้ดูนี่แบบแบบฟอร์มมารักษา
วันนี้มีพระมาสอง
สองรูปเหรอ เดี๋ยวก่อนเอาเอานี้ก่อนแล้วกันรูปนี้ก่อน พระจะนานมาก
มามาที่นี่ยิ่งยิ่งมีอาการเจ็บปวดมากเลย
แล้ว
มาที่นี่ยิ่งมีอาการเจ็บปวดแล้วแน่นหน้าอก
แน่นมากเลยใช่ไหมนี่อันนี้เป็นใบใบจริงดูใบไม่เป็นไรนะ อ่ะ อ่ะทีนี้ คือ คืออาการตามคลิปเลยแต่ตั้งแต่แต่ว่าผมขออนุญาตรักษาแล้วบางทีมันอาจจะนะมันเข้าใจถือว่าเป็นการศึกษาแล้วกันเพราะตาหลวงพี่จะลอยๆแล้ว
ได้ ได้ได้ ได้ได้
ใช่ไหมจะดูลอยๆเป็นมานานแล้ว
เป็นตั้งแต่ปีหกหนึ่ง
ปีหกหนึ่งหกหนึ่งหกสองสามหกสี่
ห้าห้าปี
หกห้าหกหกหกประมาณตีสี่ห้าปีเนาะ อาการเป็นหนักช่วงวันพระวันโกน
ก่อนวันโกนแล้วก็วันโกนวันพระ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่อาการจะมีทุก ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราเจ็บปวดแต่จะเป็นหนักเฉพาะช่วงวันก่อนวันโกนวันพระแล้วก็วันโกน
อ่าโอเคงั้นหลวงพี่ก็ต้องหลับตามจิตเป็นสมาธินะถ้าเกิดอะไรล่วงเกินต่างๆผมขอขมาลาโทษแล้วกันหลวงพี่นะ
จะจะ
อ่านะ หลวงพี่หลับตานะหลวงพี่หลับตานะทำจิตเป็นสมาธินะหลับตานะหลับตานะ หลับตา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 นะหลับตานะหลับตานะหลับตานะ หลับตานะอิติปิโสภควายมะราชาโนทเวสสโนมันสังโตนมุขยะทเวสสโนจตุมหาชิกายะขปันตาปตเวสะพุสะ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 อนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติข้าพเจ้าขอเปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอะไรที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายนะออกมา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 ออกมานะออกมาออกมาด้วยเวสะพุสะเวสะพุสะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอานะยันโตอานะยันออกมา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 ผีออกมาออกมาอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติออกมาที่สิ่งอยู่ในร่างพระออกมาออกมาคุยกันออกมาเดี๋ยวได้ออกไปออกมากุบารเยบารกุบารเยบารเยเรเวสะภุสะเวสะภุสะออกมาได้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 เวสะภุสะออกมาเลยออกมามึงออกมาออกมาออกมาอนิจจาอนิจจาออกมา ออกมา ออกมา ออกมามึงออกมานี่ออกมาออกมาเลยออกมาออกมาคุยกันออกมาออกมา ออกมามึงอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอานะยันโตอานะยันโตออกมา มึงออกมาออกมาออกมา ออกมาออกมาไอ้ผีออกมาอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอานะยันโตออกมาเลยออกมามึงออกมาคุยกันออกมาออกมามึงจะได้ออกไปจากร่างเขาออกมาอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตออกมาเลยออกมาออกมา เป็นอะไร เป็นอะไรอยู่ในตัวเขาเป็นอะไร เป็นผีอะไร อยู่กับเขาทำไม อยู่กับเขาทำไม ออกออกวันนี้มึงต้องออก อย่าอยู่ร่างพระฮะ ออกมา ออกไม่ออกยอมไม่ยอม ออกไป ออกไปเลย มาอยู่อย่างนี้แม่งไม่ถูกต้องนะฮะ เป็นผีก็อยู่สวนผี จะมาอยู่กับสงฆ์ทำไมล่ะฮะ ไป มาจากไหนใครส่งมาใครส่งมา ใครใช้มาทำ ออกปากมา ออกปากมาคุยกับข้าเนี่ยออกมา ออกมาอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลออกมา ออกมาคุยกัน ใครใช้มาออกปากมา ใครใช้เองมา ใครใช้เองมาอุบารโยบารโยบารโยเวสะภุสะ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 ใครใช้มา ใครใช้มา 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 ใครใช้เองมา ใครใช้เองมา คุย ออกมา เอาเอาเอาง่ายๆเลยจะยอมหรือไม่ยอม จะยอมหรือจะลองหรือจะสู้ฮะผี คุยกันนี้คุบารยบารยบาร คุยกันนี้ จะยอมหรือจะสู้ฮะ คุยกัน อะ ฮะ ใครใช้เองมา บอกโอ้โห
บอกไม่ได้
ทำไมถึงบอกไม่ได้
บอกไม่ได้
แต่มึงถูกใช้มาใช่ไหม
ใจ ใจ
จะไปไม่ไปจะยอมไม่ยอม
ยอม
ยอมไหม
ยอม
ยอมแน่นะ ยอมนี่คือจะกลับไปหานายมึงแล้วมึงจะไปผุดไปเกิด ฮะ ฮะ จะไปผุดไปเกิดหรือจะไปหานายมึง
อยากไปเกิด
มึงเป็นผีผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ผีผู้ชายนะตายนานยัง
นานแล้ว
นานแล้วดูเสียงมีอายุนะแก ไปเกิดนะ
ใช่
ไม่ต้องมาทำร้ายหลวงพี่นะ
ครับ
อยากให้หลวงพี่ทำอะไรให้หรือเปล่าก่อนไปเกิด
ไม่
ไม่นะไปนะ
ครับ
เอาเปิดน้ำมาขวดหนึ่งมาไปเกิดรับบุญคิดถึงบุญไว้นะตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นะตอนที่เองยังมีชีวิตอยู่นะคิดถึงบุญไว้นะ ห้ามโกหกข้านะถ้าโกหกไม่ไปนะมาคราวหน้าโดนหนักเข้าใจนะ
ครับ
ครั้งนี้ข้ายอมให้นะ ไปเกิดนะคิดถึงบุญแล้วกันนะบุญนะบุญนะบุญนะคิดถึงบุญนะบุญบารมีนะที่มึงเคยสร้างมาตั้งแต่เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่นะ นะ บารมีพระเจ้าได้สร้างมาตั้งแต่ในอดีตแล้ว ไปผุดไปเกิดนะถ้าเกิดเขาถามว่าเคยทำบุญให้ใครบอกทำบุญให้ข้ากับพญายมราชนะไอ้ผีดวงนี้นะ บารมีพระเจ้าได้สร้างมานะตั้งแต่ในอดีตนะส่งผลให้มึงนี่นะหลุดพ้นจากพันธนาการนะกรรมนะพันธนาการจากพ่อมดหมอผีต่างๆนะ สัตว์เพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะอย่าได้จองเวรนะ <coughs> กันอีกเลยนะแต่ถามว่าเคยทำบุญให้ใครบอกทำบุญให้ข้ากับพญายมราชนะไอ้ผีนะเดี๋ยวจะมีนะ คนมารับนะมีอะไรมารับนะจงไปกับเขาซะนะ จงไปกับเขาซะนะจงไปออกไปนะค่อยๆออกไปนะค่อยๆถอยออกไปจากร่างนี้นะถอยไปนะค่อยๆถอยออกไปค่อยๆถอนออกไปนะถอนออกไปนะถอยออกไปถอยถอยไปนะถอยออกไปนะถอยไปนะถอยออกไปนะถอยถอยออกไปนะถอยออกไปนะถอยไปถอยออกไปนะค่อยๆถอยออกไปนะ ค่อยๆถอยออกไปนะค่อยๆถอยออกไปถอนออกไปนะถอยออกไปนะถอยไปจากล่างนะถอยออกไปจากล่างนะค่อยๆถอยออกไปนะถอยออกไปถอนออกไปนะถอยออกไปนะ ถอยออกไปจากล่างนะถอยออกไปนะค่อยๆถอยไปนะถอยไปได้ผีนะถอยออกไปนะถอยไปนะหมดหมดนะถอยออกไปนะค่อยๆถอยออกไปนะค่อยๆถอยออกไปนะค่อยๆถอยออกไปนะ นะเอามารับนะมารับนะค่อยๆถอยออกไปนะค่อยๆถอยออกไปนะค่อยๆถอยออกไปค่อยๆถอยออกไปนะ ค่อยๆถอยออกไปนะค่อยๆถอยออกไป ค่อยๆถอยออกไปนะ ถอยออกไปนะถอยออกไปนะเอาความเจ็บความป่วยออกไปเลยนะถอยออกไป นะถอยไปนะถอยออกไปถอยไปจากล่างพระแล้วถอยไปนะถอยออกไปนะ ถอยไปนะถอยออกไป ถอยไปนะถอยไปด้วยคำสัตย์นะด้วยคำสัตย์ที่ให้ไว้นะถอยออกไปนะถอนออกไปด้วยเวสสะวุสะนะ ถอนออกไปด้วยบารมีองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะถอยออกไปนะถอนออกไปนะ ถอนออกไปนะถอนออกไปนะ ค่อยถอนออกไปนะ ค่อยถอนไปค่อยๆถอยออกไปนะค่อยๆถอยออกไปนะ ค่อยถอยไปนะค่อยๆถอยไปนะ ค่อยถอยไป ค่อยถอยไปนะ ค่อยถอยไปนะค่อยถอยไปค่อยถอยออกไป ค่อยถอยไปนะค่อยถอยถอยออกไปนะ ถอยออกไปนะ ค่อยถอยไปค่อยถอนออกไปนะ ค่อยถอนออกไปเลย ค่อยถอยออกไปนะ ค่อยถอนออกไปนะ ค่อยถอนออกไปนะ ถอยออกไปนะ เออ ถอยไปด้วยพุทโธนะถอนไปด้วยเวสสะพุทธะนะถอยไปด้วยพุทโธนะถอยไปด้วยเวสสะพุทธะถอยไปด้วยพุทโธเวสสะพุทธะนะ อะไรนะ อ่ะโอเค มันผีผู้ชายนะหลวงพี่นะที่ว่ามาเขาทำใส่นะ เออก็ก็ลองดูเพราะเพราะว่ามันให้คำสัตย์แล้วว่าเขาเขาจะไป เขาไปนะแต่ถ้าเกิดยังไงถ้าเกิดมันตวัดสัตว์เพราะผีพวกเนี้ยบางที
ใช่
มันมันโกหกมันหลอกนะ แต่ถ้าเกิดมันออกปากยอมครั้งแรกเนี่ยตายผมอยู่แล้วว่าผมก็ไม่ทำแต่ถ้าเกิดครั้งถ้าเกิดมันไม่ยอมนะ ยังใช้หรือว่ายังสู้อะไรมาครั้งต่อไปก็คงจะนะค่อยไอ้นี่นะหลวงพี่นะ
แต่แต่เท่าที่หลวงพี่ไปรักษามาเนี่ยมันก็ลักษณะแบบนี้แหละ คือว่ายอมยอมแล้วก็คราวหน้าก็ทำใหม่เหมือนเก่า คือไม่จบสิ้นสักที
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ขอนแก่นใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวถ้าเกิดเดี๋ยวถ้าเกิดคือหลวงพี่จะมารถเมล์แต่ถ้าเกิดสมมติเนี่ยครั้งหน้าถ้าเกิดมันไม่ยอมหรือว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ลูกศิษย์ผมที่อยู่แถวขอนแก่นผมจะบอกอ่ะก็แวะรับหลวงพี่อยู่ที่วัดแล้วกันหลวงพี่อยู่วัดอะไรนะ
วัดอ่าถิ่นวัดอุดมเจริญธรรม
วัดอุดมเจริญธรรมนะอ่าวัดอุดมเจริญธรรมได้ได้ได้ นะเพราะว่าครั้งครั้งแรกเนี่ยง่ายๆว่าเรื่องผีถ้ามันออกปากยอมแล้วปั๊บเนี่ยเหมือนคนเหมือนนักเลงอ่ะ เหมือนนักเลงปั๊บถ้าบอกว่ายอมก็คือยอม ใจใจต่อกันผมก็ใจกับผี
ตอนนี้ตอนนี้ก็ยังใบหน้าชาอยู่นะ
ไม่น่าช้านะเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพี่ต้องเอาเดี๋ยวเอาน้ำมนต์เอาน้ำมนต์มาขวดนึงให้หลวงพี่ฉันหน่อยแล้ว เอาเอามาขวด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 หนึ่งที่ใต้ปู่อ่ะ หลวงพี่นะ นี่นะหลวงพี่นะดื่มฉันก่อนนิดนึงนะ แล้วก็เดี๋ยวนั่งดูพักนึงนะ แล้วเรานั่งฉันเพลนะหลวงพี่นะเดี๋ยวผมดูเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดูอาการนะหลวงพี่ เดี๋ยวถามถามเลยว่าใครอยู่อีสานอยู่ขอนแก่นบ้างเดี๋ยวส่งหลวงพี่กลับไม่ต้องไม่ต้องกลับรถเมล์
เอาหมดเลยใช่ไหม
เอาหมดเลยหมดเลยได้ ใครใครมาจากอีสานบ้าง มากี่คน มุกดาหารผ่านขอนแก่นไหม ผ่านเอาหลวงพี่กลับด้วยได้ไหม กลับเวียนเดี๋ยวมึงต่อเลย มึงต่อคิวนี้เลย อ๋อ มึงคิวไหน อ๋อไอ้ที่อยู่ใกล้เดี๋ยวก่อนมึงต้องมีจากอีสานมาอีกลองไปเรียกเรียกดิใครมาจากอีสานนะข้างหน้าเนี่ยเอามามามา มามา ทางผ่านเหมือนกัน อ๋อได้ไปอ๋อไปทางผ่านเดี๋ยวว่าไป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 ผ่านผ่านผ่านขอนแก่น
อำเภอชุมแพ
อ๋อได้ เดี๋ยวก่อน น้องอ๋อหนองคาย สรุป อ๋อไปส่งเอาโอเคงั้นจบอ่ะไปกับป้าอ่ะโอเคขอบคุณมากเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปกับป้าเขานะผมส่งกลับนะ อ่าอ่าได้ได้อันนี้ผมผมขอขมาแล้วกันนะที่ผมทำไปนะล่วงเกินนะหลวงพี่นะ
สาธุพุทโธธัมโมสังโฆอโหสิขอให้เจริญรุ่งเรืองนะทำอะไรแล้วก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยให้เป็นหนึ่งใน
ผมขอขมานะเออ
ประเทศไทยเลย
ครับผมขอบ
ที่พึ่งที่พาอาศัยของญาติญาติโยมแล้วก็พระชีทั่วไปที่โดนคุณไสยมนต์ดำมาก็ให้ แคล้วคลาดปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จนะสาธุ
ครับผม ก็เดี๋ยวถ้าเกิดขอนเดี๋ยวหลวงพี่ติดต่อผมอ่ะผมจะประกาศในเพจว่าใครอยู่ขอนแก่นแล้วก็ให้คิวแล้วหลวงหลวงพี่จะได้ไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่ไม่ต้องเหมารถมา ถ้ามาคราวหน้าปั๊บมาดูอาการหรืออยากจะมาเนี่ยจะได้ให้ลูกศิษย์ผมรับมาจะได้มาด้วยกันเพราะยังไงใครก็อยากมาอยู่แล้ว เพราะลูกศิษย์ที่แถวขอนแก่นก็เพียบเลย เอายุมแพโอเคผ่านอยู่แล้วยุมแพชัยภูมิอ่ะครับผมครับผมนี่หลวงพี่นั่งนั่งดูอาการอยู่ข้างหลังนะเดี๋ยวฉันเพลด้วยกันฉันฉันเช้าที่ไหนที่นี่หรือที่ไหน
สา
เรียบร้อยครับฉันที่ผมจัดการให้
อ๋อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดนั่งดูอาการพักหนึ่งก่อนเดี๋ยวกลับด้วยกันอีกใช่ไหมอ้าวโอเคอ่ะเชิญอ้าวคิวต่อไปมาคิวสอง
อาจารย์ครับ ขอหนึ่งนาทีอาจารย์ผมอยากสัก
ขออะไร อยากสัก
อยากได้ อะไรนะที่ท้าวเวสหรือยักษ์ที่สร้างแขน
โหยนานมันจะสักนานนานมากนานนานแปดชั่วโมงอ่ะเออ
แล้วเอาลายเล็กๆก็ได้ครับว่าแต่ได้จากอาจารย์ไป
ฮะ
เอาเล็กๆก็ได้เป็นเปิดอักขระอะไรก็ได้
ใครลองลองลองไปถามอาจารย์ศักดิ์ดูก็ได้เล็กๆนะ
ในเรื่องของปัจจัยผมไม่มี
อ๋องั้นก็เอาก็เอาเอาเอาลายเอาลายเล็กๆง่ายๆก็เอาลายไปบอกอาจารย์ในนี้ให้มานะไอ้เวสสาพุสะนี่ข้างหลัง
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลืมเอาหลวงพี่กลับด้วยนะ